ค่ะนางสาววันเพ็ญ เฉลียวชาติค่ะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการสำนักงานแรงงานจังหวัดชัยภูมิค่ะ จากที่ผ่านๆมาหรือแรงงานจังหวัดหรือว่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะได้ร่วมมือกันนะคะออกตรวจหรือว่าลงพื้นที่เนี่ยสถานการณ์ด้านยาเสพติดของสถานประกอบการนะคะก็ไม่ได้อยู่ในขั้นรุนแรง เพราะว่าในส่วนของสถานประกอบการจริงๆเนี่ยทางสำนักงานแรงงานจังหวัด แล้วก็หน่วยงานในสังกัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้มีการลงไปดูแล ประชาสัมพันธ์นะคะรณรงค์ด้านการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการอยู่ตลอดเวลาและต่อเนื่องค่ะ ในส่วนของ ปี 2568 นะคะ กระทรวงแรงงานเนี่ยก็ได้มีนโยบายนะคะลงมาให้ทางสำนักงานแรงงานจังหวัดเนี่ยมีการรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการเนี่ยอยู่2กิจกรรมใหญ่ๆนะคะหนึ่งก็คือกิจกรรมในส่วนของโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติด ซึ่งในส่วนของโครงการอาสาสมัครแรงงานเนี่ยจะใช้ในส่วนของเครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 124 ตำบลเนี่ยเป็นเครือข่ายในการช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ เรื่องยาเสพติดในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างนะคะต่ำกว่า 10 คนลงมา อันนี้จะช่วยเป็นเครือข่ายในพื้นที่นะคะเป็นช่วยดูแลสอดส่อง ถ้ากรณีที่มีปัญหาหรือพบเบาะแสเนี่ยก็ให้แจ้งขึ้นมาทางแรงงานจังหวัด แล้วแรงงานจังหวัดก็จะได้ประสานนะคะภาคีเครือข่ายนะคะในการช่วยกันลงไปดูแล ไม่ให้เกิดความรุนแรงในพื้นที่ค่ะ ในส่วนของสถานประกอบการขนาดใหญ่นะคะคือ ตั้งแต่ 20 คนขึ้นไปเนี่ย ในส่วนของทางสำนักงานแรงงานจังหวัด หรือว่าภาคีเครือข่ายเนี่ยเราก็จะมีแผนประจำเดือนนะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายเนี่ยลงไป ในส่วนของเรื่องประชาสัมพันธ์ด้วยรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้กับสถานประกอบการหรือลูกจ้างในสถานประกอบการให้เห็นถึงโทษภัยของการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด รวมทั้งในส่วนของถ้าสถานประกอบการใด ถ้าเห็นว่าลูกจ้างของตัวเองเนี่ยสุ่มเสี่ยงหรือว่ามีพฤติกรรมที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็สามารถที่จะประสานมาที่แรงงานจังหวัดได้นะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปตรวจหาสารเสพติดของลูกจ้างได้นะคะซึ่งในส่วนของการลงพื้นที่หรือว่าตรวจสารเสพติดเนี่ยทางสำนักงานแรงงานจังหวัดก็จะได้มีการประสานศูนย์ยาเสพติดนะคะระดับจังหวัดแล้วก็จะมีในส่วนของฝ่ายความมั่นคงนะคะฝ่ายสาธารณสุขเข้าไปร่วมด้วยทุกครั้งค่ะ ในส่วนของผู้ที่ผ่านการบำบัดถ้าผู้ที่ผ่านการบำบัดประสงค์ที่จะมีงานทำเนี่ยก็สามารถแจ้งมาที่สำนักงานแรงงานจังหวัด หรือว่าหน่วยงานในสังกัดได้ เพราะว่าเวลาแจ้งมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะประสานสถานประกอบการ เพื่อที่จะช่วยหาตำแหน่งงานว่างให้ทางนายจ้างเนี่ยรับเข้าทำงานได้นะคะ ในส่วนของเจ้าของสถานประกอบการเนี่ยก็ให้ความร่วมมือนะคะที่จะรับผู้ผ่านการบำบัดเข้าไปทำงานนะคะแล้วในส่วนของถ้าใครนะคะต้องการที่จะฝึกอาชีพหรืออะไรเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของทางสำนักพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะที่จะช่วยฝึกอาชีพให้ในส่วนของทางด้านจัดหางานจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีตำแหน่งงานว่างนะคะที่ประกาศรับสมัครของผู้ที่ต้องการมีงานทำอยู่แล้วค่ะก็สามารถประสานไปได้เลยค่ะการแนะแนวอาชีพอะไรเนี่ยทางจัดหางานเขาก็สามารถที่จะช่วยแนะนำหรือว่าช่วยประสานทางสถานประกอบการได้นะคะเพราะว่าเขาจะดูแลส่วนนี้โดยตรง